สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Apocalypse Survival New Order นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบในเกมเอาชีวิตรอดเกมนี้กันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับก็จะมาเป็นตัวละครประมาณนี้เลยอะนะเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองมาเปิดตรงนี้ดู โอเค น่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้วิทยุเฉยๆเนาะ อันนี้ตัวมันเก็บได้ไหมเนี่ย Apple เก็บได้ไหม ไม่ได้หรอ เฮ้ย มันไม่ใช่นะนาย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่า อันนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ คือ มันมี item เยอะเลย แต่ว่าตัวละครเราไม่มีเงินนะผู้ชม หาได้จากไหนล่ะ ว่าเงินน่าจะต้องไปหาข้างนอกอะมั้ง เดี๋ยวมันออกจากนี้ได้หรือเปล่า มันออกได้ป่ะเนี่ย หรือว่าเราต้องกดในนี้ เลือก ฮะ อ๋อนี่ไงมันต้องเลือกตัว map จากไอ้ตรง บอร์ดที่เป็น map อะครับว่าเราไปจุดไหนได้บ้างแล้วก็ด้านนอกนี่น่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ ซอมบี้ นะครับ นี่เดินมาภาพกราฟิกในเกมว่าพอได้อยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่า นะตอนนี้เราก็แบบ เดี๋ยวเขาจะออกมานะครับ มันออกมาแน่ไม่ต้องกลัว แต่เราจะได้อะไรก่อนหรือเปล่า นี่ไง มันมาแล้ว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 ท่านผู้ชมสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นัวไปก่อนนัวไปก่อน เฮ้ยเก็บของไม่ได้เหรอ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เขามีของว่ะ นี่แน่ เรียบร้อยไปนะครับ stealth ไป ไม่เห็นผมจงไม่เห็นผม นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเคทีนี้เดี๋ยวลองมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เรามีตัวเงินมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคือก่อนหน้านี้ ตอนเริ่มเกมอะครับมันจะมีให้เราปรับนะว่า จะเอาแค่ไหน นะครับ อันนี้ละกัน มันก็มีของค่อนข้างเยอะอะนะ อันนี้ละกัน นี่ไง เอามา2เลย เฮ้ย เดี๋ยวมันมีให้ซื้อกระสุนไหม ผมก็ลืมดู ไม่พอแล้วนะครับ ไม่พอแล้ว เปิดกระเป๋าดูหน่อย เอ้ย จริงๆมันคราฟของได้นะ อ๋อ ต้องมีไอเทมนะครับ โอเค ทีนี้เรามีอาวุธแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีอาวุธเยอะเลย ผมว่าค่อยๆเอาไปไหมหรือเอาไปหมดเลย ไม่มีกระสุนนะเราเอามาแบบไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ เอามาแบบนิดหน่อยอ่ะ นิดหน่อย จริงๆซื้ออาวุธอันเดียวก็พอนะ ช่องนี้ล่ะเก็บได้ไหม เขาไม่ให้เก็บแล้วว่ะ ทีนี้ก็เลือกแมปเหมือนเดิมนะครับ มาตรงนี้ คือมันจะมีแมปที่ไปได้กับไปไม่ได้ แมปที่ไปได้มันจะมีคำว่า go ขึ้นนะครับ ในช่วงแรกก็น่าจะเล่นได้แค่แมปหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่ม เหมือนมันจะสุ่มสถานที่ให้นะครับ ตัวแมปหนึ่ง มา โอ้โห เราคิดว่าจะได้เล่นไอ้แบบเมื่อกี้นะครับ นี่กระสุนอยู่นี่นะครับ ทีนี้มาเจอกันหน่อย มันมีเวลานับถอยหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผู้เล่นจะออกมา ก็คือมีเวลาประมาณ2นาทีนะครับ บางด่านก็เป็นซอมบี้ บางด่านก็เป็นผู้เล่นนะครับ แล้วแต่ว่าเจออะไร โอเคไป ก็อยู่สถานีก่อน คือจริงๆหาที่แอบ ถ้าหาที่แอบได้ก็แอบนะครับ แต่ว่ากำจัดคู่ต่อสู้ได้หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีผลกับคะแนนด้วยนะครับ ก็ระวังดีๆแล้วกัน เพราะว่าไอ้คนพวกนี้มันก็นะ เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แบบเมื่อกี้ โอ้โห บอทมันจะมา มันก็มานะ มันคือมันเกิดเรื่อยๆนะครับ มันเกิดเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บกระสุนไว้ดีๆ เก็บพยาบาลก่อนอันนึง เนี่ยมันเกิดแล้วเห็นปะ พอเกิดตัวหลังๆนะครับ มันจะเริ่มแบบค่อยๆแบบไอ้นี่ขึ้น โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาแบบอาวุธที่แบบพร้อม แล้วว่าอยู่ข้างบนนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นสกอร์ที่เราได้นะครับ ผมก็ continue ไปถ้าผ่านเนาะ พอผ่านเรียบร้อยแล้วเขาจะส่งเรากลับมาที่เดิมนะครับก็คือเราจะมี มันนี่ประมาณหนึ่ง เนาะ นี่ไง โอเค แล้วทีเนี้ยพอจะเล่นนะครับมันก็ไปเหมือนเดิมนะ เราเลือกได้นะครับตอนนี้เราไปไอตัวแมป2เดี๋ยวลองไปอีกสักรอบหนึ่งนะนี่มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือเขาจะมีเวลาให้เราหาของประมาณหนึ่ง เก็บได้ก็เก็บไปก่อน แต่เวลาไม่ได้เยอะมากนะ เนี่ยตอนนี้เริ่มมาละ คือบางด่านมันเป็นพวกซอมบี้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าด่านนี้จะเป็นผู้เล่นหรือว่าเป็นซอมบี้ เก็บของก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นผู้เล่นเดี๋ยวรอดูก็รู้ reload ได้ไหมมีอาวุธไหนที่เรา reload ได้ไหมเนี่ย88โอเค มา อันนี้เป็นซอมบี้ว่ะท่านผู้ชม ซอมบี้จริงๆเอาอาวุธระยะประชิดมาก็ได้นะ คือถ้าเป็นซอมบี้มันจะเล่นเป็น wave อะนะ ก็คือ wave 1 wave 2 wave 3นะครับมีเวลาให้เตรียมตัวในการแบบ หาของรอบๆนะครับในการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความคล่องตัวในการเล่นนิดนึง นะแม่งวิ่งไม่ทันแล้วเนี่ยมันรอบใหม่ละ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งกรูเข้ามานะครับไม่ต้องกลัว reload แล้วไม่ทันแล้ว โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ